อะไรนะฮะ
คุณต้องไอ้นี่เนาะคุยในวอเนาะ
เนี่ยคุณคุยในวอลยังไงผมไม่เห็นคุณกดวอลเลยอ่ะ
อ้าวกดยังไงครับ คุณล็อกมือ จะกดยังไงครับ คุณล็อกมืออยู่อ่ะ
แต่แต่
คุณคุณไอ้นี่หรือเปล่า คุณล็อกมืออยู่นะ คุณล็อกมืออยู่อ่ะ จะกดมันกดมันก็ไม่มันก็ไม่โชว์ดี คุณเป็นตำรวจใหม่หรือเปล่าหื
ในบ้านอยู่เหรอ
คุณไม่รู้เหรอ ว่าถ้าเกิดว่าเคสคุณไม่ได้ไล่อ่ะ มันจะจับได้เหรอ อันนี้เขาวิ่งมาจากไหนอ่ะ
ครับผมผมไอทางครับผม
มันไม่เกี่ยวหรอกครับ
อ่าไม่เกี่ยวผมก็รับเคสคุณครับ
กำลังออก
แต่มองมองไปแล้วคุณออกไปแล้วนะไกลจากรัศมีไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วคุณก็วกกลับมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเห็นได้ไงอ่ะผมผม
แล้วคุณก็วกกลับมานะ
ผมเพิ่งกลับมา ผมรถสีฟ้าครับไม่ใช่สีม่วงครับ
มองคุณอยู่ มองคุณอยู่
มองมองยังไงครับมองจากมุมไหน
เลยไปแล้วครับ
มุมร้อยเหรอ
เลยเลยตามไปแล้วครับ
เออขอโทษนะครับผมผมเพิ่งวิ่งมาเส้นหลังครับ
ก็มนุษย์ตำรวจอ่ะหลายทีแล้ว
บ้านเก่า
ถึงไม่มีใครอยากจะทำงานดำ
เชิญเลยครับเชิญเชิญลองมาเลยครับ
โอเค
ตามสบาย
เจอเลยครับเจอเร็วครับเจอเลย
ผมขอทำ
เสียเวลาเนาะ
ระวังคำพูดคำจาหน่อยฮะคุณผู้หญิง
เสียเวลาเนาะ
จุดขายยาไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องระวังหรอกครับ ถ้ามีตำรวจอย่างเงี้ย
เออถ้ามีผู้เล่นอย่างนี้ผมก็ไม่เล่นเหมือนกันครับ
ขึ้นปะ
เอองั้นก็ไม่ต้องเล่นครับก็ออกไปเลย
อ่าคุณไล่ผมออกนะคุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะคุณไม่ไล่ผมออกอ่ะ
ก็คุณบอกว่าคุณไม่เล่นไงคุณก็ออกไปดิ
โอเคโอเคโอเคตามต่อเลย
คุยเลยเหี้ย
ไปฝั่งไหนครับ
ผบเชิญสอนอหน่อยครับ
แฟมครับตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแฟม
โอเคครับ
โอเคครับได้
อ่าเดี๋ยวเจอกันสอนอครับ
ทางเหินใหญ่นะครับตอนนี้
ไอมอนเหินใหญ่
โอเคโอเคครับ เหินใหญ่ให้
ที่แรกเขามากับผู้หญิงใช่ไหม
เห็นเห็นคนเดียวนะ
ตึกแดงมีคนจบนะอยู่ข้างบน จี ที วี ดำ มันแบบจะไปไล่
ขี่ลงข้างล่าง เหินลงไหม
ผบมา
ไม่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 
มาหรือยังครับผบ
บนสะพานใช่ไหม
ใช่ครับบนสะพาน ที่โอ้โหอยู่ขวาโอ้โห
ข
วาเลยพี่คันที่สีชมพู
อ่าผบ
อยู่นี่คือของใครของเราเหมือนกันใช่ปะ
อันนี้ผบหรือเปล่า
เป็นรองครับ
อะอะไรนะ
เป็นรองครับเป็นรอง
ท่านรองครับอ่า อ่าท่านลองคุยกับคนนี้หน่อยครับเขาผมรับเคสเขาแต่เขาบอกว่าผมเลยไปแล้ว แล้วผมถามว่าคุณกดวอคุยตอนไหนอ่ะเขาก็บอกว่ายังไงอ่ะ
ถ้าโดนจับถ้าโดนจับ
คุณคุยตอนไหนอ่ะ
คุยวอนี่ไงเห็นปะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
คุย คุยวอยังไงเมื่อกี้ผมยังไงนั่นอยู่เลยผมคุณยังเรียกร้องหาเล่นอยู่เลย
ก็โดนจับถ้าถ้าโดนถ้าโดนล็อกมืออยู่อ่ะมันคุยวอมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าถ้าคุยว่า
จะไปยกยังไงอ่ะพี่
ช่วยเล่าเหตุการณ์
พี่พี่บ๊อบคอ
อ่าเนี่ยเนี่ยคุยเนี่ยคือคุยวอจะกดกด ultimate ครับแต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นคุณกด ultimate เลย
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
คือเหตุการณ์อ่ะคือผมอ่ะวิ่งมาจากทางอ่าทางทางอ่าทางสะพานเหมือนเอ้ยมันคือทาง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 เส้นหลังอะฮะแล้วก็ผมเห็นตำรวจอีกนายหนึ่งอ่ะขับมาทางเอ่อลานเพชรอะฮะทางหรูๆอ่ะอ่าแล้วผมขับมาทางเส้นหลังอ่าแล้วผมก็รับเคสเขาสายไฟอ่า
อืม
แล้วทีนี้เขาก็ผมก็เจอเขาบอกว่าเออขออนุญาตค้นต้นหน่อยได้ไหมครับหยุดก่อนได้ไหมเขาบอกอ่ะไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยผมเพิ่งผมเพิ่งเห็นคนไปเมื่อกี้เองอ่า
ท่อน้ำท่อน้ำ จี ที พี ท่อน้ำ
ถูกไหมฮะอ่าแล้วเมื่อกี้คุณก็ว่าผมใหญ่เลย
อ่า
อ่า
เราฝั่งเราฝั่งคุณผู้หญิง
ก็เขาเลยไปแล้วเขาเลยไปแล้วแล้วหนูก็เลยวิ่งออกมาพอวิ่งออกมาแล้วเขาไม่เห็นเขาก็เดินเขาก็มายิง
โอเค
taser ใส่
เออผม
แล้วก็มาแล้วแล้วแล้วหนูก็เลยคุยวอลกับพี่เขาแล้วก็หาว่าหนูว่าไม่กดวอลมันจะกดยังไงก็ในเมื่อล็อกมืออยู่
เออผมขับ คันนี้นะ แล้ว แล้วแล้วก็คุณอ่ะไล่ผมออกด้วยไล่ผมออกจากประเทศด้วยว่ะผมก็เลยถามว่าคุณ
บอกว่าถ้ามี
คุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะ
คุณบอกว่าถ้ามีประชาชนแบบนี้คุณก็ไม่อยากเล่น
ใช่ครับ
ใจเย็น
ใช่ครับผมใช่
ไม่ถูกเหรอ
ไฮเวย์ครับ
ใจเย็นใจเย็น
แล้วคุณมาพูดแบบนี้ได้ไง ถ้าไม่ถ้า
จะดูไหมฮะ
มีประชาชนแบบนี้ก็ไม่อยากเล่น
เอ่ อเอางี้เอางี้พี่มิตรเอ่อพี่เอาคาลิฟาไปคุยกับคาลิฟาก่อนแล้วเดี๋ยวผมคุยกับ
ยาวสะพานเขียวครับอยู่สะพานเขียวครับคนกลับครับ
เรื่องมันเกิดขึ้นยังไงครับ
เรื่องมันเกิด
ฟังหน่อย
เกิดจากเอ่อจากตรงว่าผมมาขับไปเส้นหลังใช่ไหมแล้วผมมีตำรวจอีกนายหนึ่งอีกคันหนึ่งอ่ะไม่รู้สีม่วงสีอะไรไม่รู้อ่ะขับอาร์สามสองแล้วก็ขับไปทางด้านหน้าแล้วผมขับไปข้างหลังผมจะไปเอาเอาเคสเขาเคสสายไฟอันนี้เขาก็วิ่งมาผมเลยขอเออขออนุญาตตรวจค้นหน่อยครับแล้วเขาก็บ่นหุยบ่นยาวเลยฮะแล้วบอกว่าตำรวจเลยไปแล้วผมมองอยู่มองหนูมองอยู่มองอยู่คือมองอะไรผมวิ่งมาจากเส้นหลังอ่ะ
อืมอ่า
อ่า
มาเอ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 าเป็นว่า เอาเป็นว่าเรา เราเรา
แล้วแล้ว
เอาให้มันเป็นเป็นเป็นความผิดซึ่งหน้าดีกว่า
อ่า อ่าครับผม
นึกออกไหมแล้วก็แล้วก็เรื่อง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 อารมณ์ในคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า soft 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 ลงนิดนึง
อ่าได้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 
เพราะบางทีอะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางทีอ่ะเขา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 เสียหาย
ได้ครับได้ เออผม
แล้วเรา
เออผมก็เสียหายครับผบ
เรา อ่าเข้าใจครับเข้าใจครับแล้วเราก็เสียผลประโยชน์แต่แต่ด้วยความที่แต่ด้วยความที่ที่ที่ด้วยด้วยเขาอะทำหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับหรือไม่ถ้า
อ่า
ถ้าถ้าถ้าเราจะขอค้นอะเราก็พูดว่าเออขอโทษนะครับผมขอค้นหน่อยครับพอดีว่าอยู่ในในในจุดที่แบบสุ่มเสี่ยงครับพอดีว่ามีเคสขึ้นแถวนี้
อ่าผม อ่าใช่ครับเมื่อเมื่อกี้ผมก็บอกเขาไปแล้วแต่เขาไม่ให้ค้นครับเขาวิ่งต่อเลยครับ
อ่า เอ่อ โอเคไม่ให้ค้นอ่าไม่ให้ค้นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นค้นไม่เป็นไรถ้าเขาวิ่งต่อแล้วเขาถ้าเขาจะขึ้นรถคุณคุณคุณก็รอไปไปไปที่เล่นเล่นเล่นรถเขาดีกว่า
อ่า
ประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วทีเนี้ยผมได้
อ่า
ผมเขาไม่ได้กดวอล ultimate เลยผมเดาว่าเขาต้องคุย ดี ซี เนี่ยแล้วแล้วเขาบอกว่าพี่เนี่ยตำรวจมาจับหนูอีกแล้วแม่งไม่ยอมปล่อยหนูเลยเนี่ยพูดอย่างเงี้ย อ่า
อ๋อก็
ได้ยินเต็มเลยครับ
อันนั้นอันนั้นนะครับไม่เราเราเราจะไม่เอาใบเขานะแต่ว่าเราแค่ตักเตือนครับว่าเละเอ่อเสียงมันหลุดครับเสียงมันหลุดนะครับระวังด้วย
อ่าครับ ครับ ใช่ ผมได้ยิน
นะครับแล้วก็เรื่องเอ่ออันเนี้ยผมผมฟังละมัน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 ค่อยๆแบบไล่เดซิเบลขึ้นเรื่อยๆผมผมผมอยากให้แบบว่าคุยนิ่มๆค่อยๆคุยครับค่อยๆเจรจาถ้า
อ่าครับผม
ถ้าอันไหนยอมได้ยอมครับไม่เป็นไร
ครับ
อันไหนยอมได้เราก็ยอมกันไปไม่เป็นไรครับแต่ว่า
ครับแล้วแล้วณ
อืม
ณณตรงเนี้ยเขาคือเขาไล่ผมออกจากประเทศด้วยอ่ะผมก็ถามว่าคุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ผมอ่ะ
อ๋อ ผมว่าต่างคนต่างขอโทษกันดีกว่า
ได้ครับ
ก็จะได้จบกันไปครับแล้วก็แบบว่าเออผมอ่าไปพูดประมาณว่าเออผมขอโทษที่ผมพูดจาไม่สุภาพแล้วก็ประพฤติตัวอาจจะไม่อ่าไม่ดีเดี๋ยวผมจะปรับปรุงเอาแค่นี้ครับง่าย
ได้ ได้ อ่า โอเคครับได้ได้ได้ครับได้ครับ
ๆอ่าโอเคเนาะ
ครับผม
ครับผมไป
ครับ เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ใครทำน้าเนี่ย
อ่าฮัลโหลฮะ
พี่บอกว่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้คะพี่บอกว่าไปไหนก็ไม่รู้
อ่ะไปซะแล้ว
แม่สาวคนนี้แสบแก้วหู